มาถึงแล้วคนเยอะมากเลย
ผมพยายามบอกรถ รถสีขาวเป็นสีเหลือง ผมก็บอกรถ
ไป
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนไม่ใส่ผ้าแล้วมันเกะกะ
ไม่ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนขึ้น เจ้าหน้าที่เก็บหมดเลยนี่หามาขึ้นนี่ ดีนะเราไม่ได้ซื้อมา ใช่ไหม
ที่ถ่ายคลิปนี้ไปข้างหน้า
โอ้โหย ขาลงนี่
ขาขึ้นน้อยขาลงเยอะวันนี้ถือว่าโชคดีนะเนี่ย
โชคดีเหรอ โชคดีที่ไม่ได้รอคิวใช่ไหม
โชคดีที่มาวันนี้คนขึ้นน้อยคนลงเยอะ ไม่ต้องรอคิว
อ๋อ
ผิดกับปีที่แล้ว ลิบลับเลยเนาะ
ใช่ปีที่แล้วเขาไม่ให้ขึ้นกลางคืนไง
ปีที่แล้วขนาดที่จอดยังไม่มี
นั่นนะหมอมาอยู่ในกระเป๋า
หรือว่า
เพราะมาทางนี้
โต๊ะตั้งเห็ดอะไรต่างๆได้ขายกันเยอะนะจ๊ะโยมนะ
จุดพัก
ขอพรให้ได้รับความสำเร็จได้ง่ายสำเร็จผลได้โดยง่ายเราควรจะทำบุญขึ้นไปเรื่อยๆเจอกองบุญไหนแล้วก็หยอดตู้ไปเรื่อยนะครับโยมนะ5 บาท10 บาทก็
หิวข้าว
หยอดก็ไปเรื่อยแล้วก็พรที่โยมมาขอนั้นก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะจ๊ะโยมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะผลักดันให้พรที่โยมมาขอหรือว่า สิ่งที่โยมนำมาบนบานศาลกล่าวก็จะสำเร็จสำเร็จผลได้โดยง่ายนะจ๊ะโยมนะ เดี๋ยวเข้าไปรับน้ำมนต์กันด้วยนะจ๊ะโยมนะทุกท่านทุกคนเลยต้องเข้าไปรับน้ำมนต์กันด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ
เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ โอ้ย เขามาทำใหม่เหรอ
มีหิวข้าว หิวไหม
หิวก็กินดิ
หาที่นั่งพัก เดี๋ยวตรงไหนที่มันไม่มีลมอ่ะตรงนี้ลมมันแรง
ค่ะลงคนเยอะมาก คนขึ้นน้อยแล้วแหละ ไปถึงโน่นขอให้น้อยๆหน่อย
เขามาทำอะไรกันกลางคืน
เขามาขึ้นกันตอนกลางคืน
คือมันไม่เห็น
นี่เป็นจุด พักถ่ายรูป โอ้คนเยอะมากเลยพ่อดูดิ อย่ากระหนอนเนี่ย อันนี้ไม่มีไกด์นะถ้ามีไกด์นี่หนักกว่านี้
ถ่ายนี้ไม่สวย
ก็อย่างน้อยก็ถ่ายได้ตามตูด <laughs> ถ่ายตามตูดก็ได้ เนี่ยคนมีเงินนี่
พี่ต้องไปถ่ายจากข้างหน้า
ต้องมีอำนาจแบบนี้
พี่ต้องยืนข้างๆอ่ะแล้วให้เขาแซงเราไปแล้วก็ถ่าย เนี่ยพี่แซงอยู่แล้วก็ไปถ่ายจากข้างบนอ่ะย้อนลงมาข้างล่าง
จะใกล้ถึงแล้ว
ยืนเหนือก้อนหินอ่ะแล้วก็ถ่ายตรงนี้
ภาษาอะไรมึงวะไอ้คืม
ให้เห็นเกี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ
นี่
เนี่ยเห็นไหมเออเกี้ยวขึ้นเกี้ยวลอยฟ้า
มีเงินสักอย่างหนึ่ง
ฉากเนี่ยเป็นฉากลอยฟ้าเลย
ไม่ต้องกลัวค่ะ ไกลแค่ไหนชันแค่ไหนก็ขึ้นได้ เหมือนกระหนอนเลยอะดูดิคนเยอะเยอะ โอ้ยพ่อเสือ ทำน้ำมนต์ น้ำมนต์นี้จะต้องเอาแบบนี้ ไม่งั้นไม่พอ น้ำนี่น่าจะกินได้นะ นี่มีผาก้อนหิน เบลอเลย นี่ หลวงตากำลังเก็บเหรียญ แล้วแปะได้อย่างนี้ดีมา ความพยายามอยู่ตรงไหนก็สำเร็จตรงนั้น อ๋อแลกเหรียญตรงนี้
แบงค์ย่อยเนี่ยใครจะแลกแลกเลยนะลูก
แบงค์ย่อยเยอะมากเลย
นับเองแลกเอง
<laughs> นับเองแลกเอง
นับเองแลกเองลูก
อ๋อ นับเองแลกเอง
เอาใครต้องการแบงค์ย่อยนะฮะมาแล้วนะนับเองแลกเองนะลูก นับเลย
นี่อะไร
อยากได้เหรียญนะฮะหรือแบงค์ย่อยนะฮะนับ
ถึงแล้ว
ลูกหนึ่งบรรจุน้ำได้ 3,000 ลิตรจ้ะ คนมาเป็นเดือนล้าน หลาย นะครับ
คนเยอะเยอะ
นะครับ ของเจ้าภาพแรกเจ้าภาพ
ทางนี้
ละ10,000 บาทมีไหมเนาะ ทวนแรงหน่อย
ไปเอาโบเงินโบทองก่อน
นะครับนอกนั้นก็ทำบุญตามแต่ศรัทธานะจ๊ะ พูดแล้วก็ขำ นะครับในบารมีที่ศรัทธานักบุญทุกท่านนะครับได้มาร่วมบุญกันนะเปิดวันนี้เจ้าภาพนะครับหาเจ้าภาพแท่งน้ำสักห้า
วี 20 บาท
โชคลาภมากมาย ค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกาย ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้า จงบังเกิด ในตระกูลคหบดี ตระกูลเศรษฐี ทุกภพทุกชาติขอให้พบดวงแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้เถิด มาสาธุดังๆสามครั้งนะจ๊ะพระอินทร์ท่านจะได้ชื่นชมพระพรหมท่านจะได้ให้พรองค์ตัวเทพเทวาอารักษ์ท่านจะได้
เป็นถ้ำฤาษีไงถ้ำปู่ฤาษี
โอ้พระนาคจะได้ มาไกลได้ โชคดีมีลาภสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะจ๊ะ พรใดที่ล้ำพรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐขอจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จ
เฮ้ยขึ้นมาอย่างนะ
สำเร็จ แก่ทุกท่านทุกเมื่อ
นี่ตรงเนี้ย มุมไกล
ไกล
จาก
เห็นเล็กเลย
ไกล
ไปถึงจุดสุดท้ายผ้าแดง เดินต่อไป ทางนี้อีก พอสมควร ขึ้นไปทางบน
น่าจะเป็นจุดที่สุดท้ายแล้ว เราได้สร้าง จากบัวฐานบุญเนาะ ในการสร้างบารมีนะครับสร้างพระไว้บนพระพุทธศาสนาเนาะ
จุดไหว้พระ
พระนี้อยู่ไปเป็นร้อยปีเรา แค่60นี่ก็ล่อแร่แล้วนะ รักษาให้ดีๆนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ
เกาะระฆัง
ที่ดีนะครับ นะ1 องค์นะ เป็นได้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
ดินเข้าตา เรายังไม่ถึงผ้าแดงใช่ไหม เราต้องไปถึงผ้าแดงก่อนเราค่อยลงทางนี้ ใช่เปล่าอ่ะ
ครับแล้วตรงนี้มีห้องน้ำอยู่นะ
อ๋อนี่เขาเอาผ้าแดงตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
เนี่ยทางลง
นะคะกรมสุขภาพโรงพยาบาลเขาคิชฌกูฏค่ะ
เขาเจอกระเป๋า
นี่ก็มีเจิมกระเป๋า มี2-3ที่เนี่ย
พี่ยาถ่ายหลังข้างหลังพี่ดิ
ฮะ
ถ้าจะถ่ายต้องมาอยู่ข้างหน้า
เมื่อสวดจิตรักษาตามความพึงพอใจแล้ว
อ๋อ
จากนั้นพึงอธิษฐานจิตขอให้พลังอำนาจพุทธคุณเข้ามาคุ้มครอง
จุดนี้เป็นจุด ทหาร เจ้าหน้าที่นะคะ อยู่ อีก200 เมตร ถึงแล้ว โห เยอะอยู่นะเนี่ย
มันโยนไกลเนาะ
ถึงแล้ว ถึงไหมเนี่ย
ก็ได้ก็จะเป็นการดี ก็จะนำมาซึ่งบุญอันยิ่งใหญ่
เออแต่บนนี้ก็มีก้อนหินนี่
เพราะการสวดพระพุทธคุณ
มีนะ
และการเพียงความ
ถึงอะไรแล้วเนี่ย
บาทพระอานนท์
ฮะ
บาทพระอานนท์
บาทพระอานนท์ อ๋อใช่ ถึงบาทพระอานนท์น่ะ
ก็ให้บรรดาสาธุชนนั้นเดินเวียนเทียนด้วยความสำรวมด้วยอาการ ซึ่งถือว่าเป็นการถวายบูชาต่อพระรัตนตรัย
ไหว้พระก่อน
เมื่อเวียนเทียนครบ3 รอบแล้ว ให้พึงนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปยัง
เวียนเทียน 3 รอบก่อน
เพื่อกราบสักการะ ได้ตามลำดับหรือตามอาราธนาต่อ
เมตตาไมตรี
ซึ่ง
กรุณา
ที่ต่างก็คือการ
ถ้าเลยผ้าแดงไปก็เป็นยังไงหลงเหรอ
คุณลงลำดับขั้นตอน
ถึงแล้วเส้นชัย
แต่นำก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาท่านสาธุชนครับเพื่อร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา
นี่ เส้นใส
จตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ครับก็จะได้นำไปสร้างจุดส่งอาพาธสร้างเครื่องมือการแพทย์มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน นะครับ
ไม่มีผ้าแดง
บุญกุศลนี้มันก็จะปอบให้กับเราท่านทั้งหลายเกิดชาติหน้าชาติใดก็จะมีอานิสงส์
ไม่มีนะ
เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถึงเส้นไซแล้วนะ
ปราศจากโรคาพาธและอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีสติมีปัญญาดีเพราะด้วยอานิสงส์ที่เราได้
หมดแล้วเหรอ
สร้างสามอย่างนี้นั่นคือจุดส่งอาพาธเครื่องมือการแพทย์และมอบทุนการศึกษานะครับ
ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ
จุดบริการผ้าแดงอยู่ทางด้านบนนี้จะเด็ดขึ้นมาจะเดินขึ้นมา
ยังไม่หมดจะมีอยู่
บางท่านบางคนถามหาจุดบริการผ้าแดงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนหรือเปล่า
หืม ว่า
บางท่านก็ถามหาผ้าแดงนี้
เต ภิกขุสังโฆ
ไปบูชามาจากตรงไหน
อิมานิ
บางท่านก็บอกอ๋อบูชามาจาก
ติจีวรานิ
เยอะแยะเลย
ข้างล่างอ้าวฉันจะต้องกลับไปข้างล่างอีกเลย
สังฆทานานิ สัปปริวารานิ
เขาบอกว่าคิวรถโวยฉันไม่อยากจะลงไปเลย
คันหาตุ
ครับทางด้านบนนี้มี
อัมหากัง ทีคารตัง
ผ้าแดงให้บริการจ้ะ
หิตายะ
มีผ้าแดงให้บริการ
สุขายะ
เดินตรงขึ้นมาเลยจ้ะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ตรงขึ้นมาจ้ะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมทั้งสังฆทาน กับทั้งบริวาร
มีเพียงพอนะครับในเรื่องของผ้าแดงท่านไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะนั้นก็จะเป็นปางเลไลยกะนะครับทรงประทับนั่งทอดขาลงทรงรับน้ำผึ้งจากวานรแล้วก็
เยอะมากเลย
รับน้ำจากคชสารกับอันนี้คือวัดกระสือบางที่เขาเรียกว่าป่าร้าง
ของปีที่แล้วไม่มี
นี้ท่านก็เข้าไป ตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับ
มันเยอะมาก พร้อมแล้ว พร้อมออกเดินทาง
ไหว้พระข้างล่างแล้วนะจุดที่หนึ่งเบื้องต้น
นี่เรายังไม่ได้ไหว้สัก
จุดที่หนึ่งนะบูชาคุณลานพระสุรีนะลานพระประธานจุดที่หนึ่ง
มีรถจิตอาสา
แล้วให้เป็นเข้าไปหาหลวงพ่อแน่สงจัดองค์น้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเราเดินมาจุดที่สองแม่พระธรณีระหว่างบันไดทางขึ้นลง
รถพยาบาล เพื่อฉุกเฉิน ก็เรียกได้ CPR
ผูกผ้าแพรสามสีถวายดอกไม้ขอพรกันละเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นรถทางวัด แต่อันนี้เรานั่งรถ
อ้าวคณะนี้
ทางวัด
น้ำนะอ้าวลงไหว้พระอภิชัยพาคณะไหว้พระจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งเขาไม่ให้นำดอกไม้จุดเทียนขึ้นเขานะให้ไหว้จุดที่หนึ่งสองสามเลยเอาให้หมดให้หมดให้สำเร็จตรงนี้แหละ
กระทิง อันนี้ทางวัดนี่ ข้างล่าง มีหลวงพ่อให้ พร ว้า ฉันลงแล้ว ญี่ปุ่นเยอะมากเลย เมื่อเช้าไม่ได้เก็บสากสวยๆ สากสวยๆ จุดเก็บ เขื่อน มันขายหวย จุดนี้ คนเริ่มน้อยลง กำลังขึ้น ใครซื้อดอกไม้ขึ้นไปเขาไม่ให้เอาขึ้นไปไหว้ เขาไม่ได้ให้ไหว้
โยมนะมาขอบารมีทานตรงนี้ครับโยม เรามาตั้งสัจจะอธิษฐานกันตรงนี้กันก่อนโยม เรามาตั้งสัจจะอธิษฐานขอบารมีทานตรงนี้ครับโยมนะ เรามาขอบารมีทานปู่ฤาษีนาค
เป็นบริวาร ให้ถึงฝั่ง หลวงปู่หลวงพ่อจัดงานอย่างนี้ต้องใช้งบประมาณเยอะพี่น้องเจ้าขา
ขายหวยเยอะมากเลย
ค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำทุกวันไปหลวงพ่อรับภาระณช่วงนี้
ชอบกินมะปราง มะปรางอร่อย ไปแล้ว ไปวัดไปลงวัดกระทิง เราขึ้นจากวัดกระทิงเราไม่ได้ขึ้นจากตรงนี้ โอ้เราขึ้นไปนู่น สูงมาก ถึงแล้วถึงวัดกระทิงแล้ว
ก่อนกลับมารับบาตรคนละใบแล้วผมมอบให้ ท่านเศรษฐี มามอบให้เลยให้ฟรี